สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันข้าวฟ่างเลขที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันชมพู่เลขที่สามค่ะ
ดิฉันพัดเลขที่สิบสี่ค่ะ เราไปดูกันเลย
จบ
ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการล้างความสะอาดกล่องโฟมค่ะ
สู้ค่ะ
ขัดดิมือขัด ขัดขัดตามขอบขัดตามขอบขัดตามร่อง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 
อ่าขัดตามร่องค่ะขัดตามร่องนะคะ เพื่อความ สะอาดค่ะ อ่าหน้าแบบ สะอาดนะคะ
สะอาดแล้ว
งั้นเราก็พอค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะตัดถุงพลาสติกค่ะมาครอบกับกล่องโฟมกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
พูดว่าเราจะตัดตูด พูดว่าเราจะตัดตูด
เราจะตัดตูดก่อนนะคะ
ว้าวพอ ต่อมานะคะ เราจะมาถุงตามยาวไปเริ่มกันเลย เราจะมาคุมกล่องกันต่อเลยนะคะ
โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเอาของมาวางเข้ามุมเพื่อให้ถุงพลาสติกดำของเราเข้ามุมมากที่สุดค่ะ
แปะเทปกันต่อเลยค่ะ เราจะได้กล่องสำหรับการปลูกผักสลัดของเรากันแล้วนะคะ
ไม่ออก
ยันทำเลย
แน่นอนเกลียด
เราตั้งชื่อแบรนด์เราว่าอะไร
กำมังอุนิ
ฟาร์มเหรอ ทำไมต้องกำมังอุหนิงอะ
คิดถึงกำมังอุนิสุดกำมังอุนิ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมาเลือกพันธุ์ ผักสลัดนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะเลือกมา ยี่สิบเมตร
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการเพาะเมล็ดนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือฟอกกี้ ทิชชู่ เมล็ดนะคะ โดยเราจะใช้กรีนโอ๊กนะคะที่เราเลือกมากัน แล้วก็เป็นกระปุกมีฝานะคะ แรกเลยนะคะเราก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ใส่ลงไปในกล่องที่มีฝานะคะ สี่ถึงห้า ชั้นค่ะ เราก็จะนำฟอกกี้นะคะมาฉีดให้ ชุ่มค่อนเปียกเลยนะคะ นี่พอจับแล้วก็จะรู้สึกว่ามีอะไรเปียกๆติดมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเมล็ดของเรานะคะมาเรียง ให้ได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ในการ วางทับลงไปค่ะ ให้ได้แล้วนะคะ ก็จะทำการ ปิดฝานะคะ เพื่อเอาไปใส่ในที่ที่มีความชื้นและมืดค่ะ
เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะให้ครูปลูกเมล็ดของเรากัน เย้
อุ้ย เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็สี่เนี่ยอันเนี้ยชุ่มแบบเนี้ยถือว่าโอเค ไปเลยค่ะแนวโน้มดี
คลิปหน่อย ทุกคนตอนนี้นะคะเมล็ดของเรานะคะผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ
ในสระน้ำ
เอา เมล็ดของเรานะคะ ใส่ลงไปในฟองน้ำค่ะเพื่อนๆ เย้
ก่อนที่เราจะนำเมล็ดไปใส่ในโฟมนะคะ เราจะนำโฟมไปรีดอากาศออกโดยการนำไปขยำในน้ำค่ะ
นี่ก็คือฟองน้ำที่เราเอาไปชุบน้ำมานะคะ แล้วก็ใส่กล่องไปที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาใส่เมล็ดกันค่ะ
เราจะเอาเมล็ดใส่ลงไปในฟองน้ำกันนะคะ โดยเราจะเอาด้านแหลมที่เป็นราก เสียบลงไปตรง
ตรงกลางค่ะ
กลาง บาก
ใส่ครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่ เออ ไม่ติด เออ ไม่ออก นะโดยเราจะให้ใส่ไปครึ่งหนึ่งของรากเราจะอยู่ ครึ่งหนึ่งของเมล็ดจะอยู่ด้านใน อีกครึ่งจะอยู่ลอยเหนืออากาศนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไปทั้งหมดเลย ยี่สิบเม็ด
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรือนแล้วนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดของเรานะคะ วางไว้กับเพื่อนๆเลย
เป็นเวลาเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวัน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 เจ็ด
เจ็ดวันเจ็ดวันเรามาดูกันเจ็ดวัน
เย้ นี่นะคะคือต้นสลัดของเรานะคะ ที่ผ่านไปเจ็ดวันค่ะ ตึนตึน ตึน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 
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมปุ๋ยนะคะ เพื่อให้สารอาหารแก่ต้นสลัดกันค่ะ โดยที่จะใช้ B นะคะ ห้าซีซีค่ะ แล้วก็ A นะคะ ห้าซีซีค่ะ แล้วก็น้ำหนึ่งลิตรค่ะ นี่คือน้ำสองลิตรนะคะ
เราก็จะเทน้ำเปล่าทิ้งก่อนที่จะใส่น้ำปุ๋ยนะคะ โดยเราจะไม่สัมผัสไปที่รากโดยตรงค่ะ
ค่ะเราก็ใส่ปุ๋ยไปที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาไปใส่กล่องกันค่ะไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกต้นอนุบาลสลัดกันนะคะจำนวนแปดต้นค่ะ ไปกันเลย ล้างกล่องกัน
ห้าม
เราก็จะเอาน้ำใส่ในนี้นะคะ เป็นจำนวน ยี่สิบ ลิตรค่ะ แล้วก็ปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะคะ อย่างละ หกสิบ ค่ะ แล้วก็จะใส่เชื้อได้เชื้อ
เชื้ออะไร
เชื้อ
One hour later.
และผสมเชื้อไตรโคเดอร์มาไปอีกค่ะ เราก็จะผสมเชื้อไตรโคเดอร์มาอีก ยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ
เมื่อเราทำกล่องผักสลัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปประมาณ ยี่สิบ ลิตรค่ะ
ต้นที่เราจะเลือกอนุบาลนะคะ จะมีใบเล็กและเตี้ยค่ะ สารมันใบใหญ่อะ
อันนี้ใช่กรีนโอ๊กจริงเหรอ
นั่นแหละ เอาหนึ่งต้น
กรีนโอ๊กต้นมาเตี้ยป่ะเพื่อน เอาใส่เลยเอาใส่เลยเอาใส่ซีอันไหนก็ได้
ใส่แล้ว
เอาเหรอ
เนี่ย
จะถามจริงต้น
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้อันนี้ของเรามานะคะ เราก็จะเอาไปใส่กล่องของเรากันค่ะ ค่ะแล้ว
เราต้องตรวจเช็คให้ดีนะคะว่ารากเราโดนน้ำหรือยังค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราก็จะไปดูผักสลัดของเรากันนะคะ ผ่านมาแล้วสองอาทิตย์นะคะ ที่เราเอาผักลงนะคะ ทุกคนเรามาแล้วนะคะ ไปกันเลย
ผ่านมาเจ็ดวันแล้วนะคะ เราก็จะไประเบิดรากกันค่ะ ไปกันเลย
สองสาม
โอเคค่ะ เราก็จะมาฉีดเร่งโตกันเลยนะคะ ให้ชุ่มๆไปเลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ เยอะๆเลย แต้มแต้มแต้ม แต้มค่ะแต้มแต้ม
ขอถ่ายรีโซนหน่อยถ่ายรีโซน
เราก็ต้องฉีดเช้าเย็นนะคะ
One week later.
ทุกคนคะวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ วันนี้เราก็จะมาฉีดเพิ่มให้ ผักเราโตนะคะ
นี่ค่ะรากมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายมาไว้ที่แดดกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราขาดปัจจัยหนึ่งก็คือแดด
เออโชคดีเกิดมาแขนยาว
แล้วนะคะผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะเก็บผักสลัดของเรากัน
เก็บโชว์เก็บโชว์สักอันนะ
โอ้ผักสลัดเราใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน
แต่เมื่อวานกูดูอ่ะเวียมี
นี่นะคะผักสลัดที่เราเก็บได้เก็บเสร็จแล้วนะคะ
ๆน่ากินไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปส่งครูกัน
ไป
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ห้องเกษตรแล้วนะคะ เราก็จะไปส่งครูกัน
ว้าว โอเคเต็มอ่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่ช่วงในการที่เอาผักนะคะไปให้ครอบครัวกินกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเอาผักสลัดนะคะไปกินกับ หมูกระทะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าขั้นตอนในการเอาผักไปล้างกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
ทำไมอ่ะ ต้องทำไมอ่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้าสู่ช่วงที่เอาผักสลัดมาให้ทุกคนได้ลองชิมนะคะ แล้วก็ให้คะแนนเต็มสิบนะคะ ว่าให้เท่าไหร่ อ้าว เต็มสิบค่ะ เต็มสิบ
สิบเลย เพราะมีความกรอบสด ไม่ขม
อืม ดี และคนต่อไปนะคะไปนะคะ ที่จะชิมของเราค่ะ
นี่นะคะ
หมูหมู
แล้วก็จะวางหมู
ถูกเลยค่ะ
เออใช่ถูกแล้วล่ะ
นี่นะคะ ผักของเราค่ะ
ไหนน้ำจิ้ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
กับน้ำจิ้มนะคะ
เต็มสิบนะคะ
สิบนะคะ
แม่ต้องไปกดจัดที่ทางพี่ผู้
อื
อร่อยค่ะ
ม เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เต็มสิบค่ะ
อืม ไปกันต่อค่ะ
เออ
มาค่ะ คนปลูกก็จะกินเองนะคะ
สไลด์อันในนี่เนาะกินได้เลย
กินได้เลยกินได้เลย
ไม่มี ความขมไม่มีความขมอร่อย
ไป